เออโอเค
สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุคนนะจ๊ะเด้อ
เมเซียวได้นี่เมเซียวได้นี่นะ
น้องวัว
เลยเมเซียวเมเซียว
หลานหลาน
เซียวกูนี่
มื้อนี้เอ็ดเนื้อพี่น้องเอ็ดโคเนื้อ
งามอยู่เฮ้ย
ทั้งดูเมเซียวนะ
งามอยู่งามอยู่น่ารักเลยน่ารักอยู่
จ้าขอบคุณค่ะ
เอาขึ้นเอา
รวมเนื้อสบุนห่อเขาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเมื่ออื่นนี่กะเขาเจ้ากะลงวัดลงวาเนาะ
น้องตะดุง
เอ็ดเนื้อโคเนื้อ
ตะดุงเนาะ
เออ
เฮ้ยจะแตะเขาได้
เอ็ดพูดละพันถุงละพันแล้วจะกิโลนะ
หกประมาณหกกิโล
หกกิโลบ่
ประมาณหกเพราะว่า
เออตัวนี้อ่อน
ยังมีเดียว
เออเรื่องอะไรถ้าเดี๋ยวจะบุกอยู่เลยนี่
บ่เอาบ่ได้เอาอยู่แก้ข้าวก่อนพี่น้อง
มันสุดยอดแล้วนี่นะลงลงเลยสี่สามหมดแล้ว
อยู่ข้าง
ตีตีตี
ใจ
ว่าอันนี้เป็นยังไงตั้งไม่ก้อนเป็นยัง
เออไม่นี่
เอ็ดพูดละพันพี่น้องเอ้ย
มันยังเกาะ ฮะ
เอ็ดพูดละพันได้หกกิโลพี่น้อง
เฮ้ยเอ๊ะกล่องข้างนอกเป็นยัง
ไอ้กล่องข้างนอกบ่
เออ
กล่องข้างนอกก็
เพราะว่าเนื้อกับต่างหากเลยกล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งเอาเอาก่อนครับ
เออเอ๊ะเป็นสองถุงนะ
มึงเคยฟังเพลงเอา
ไหลไหลเนื้อซื้อเขาเพิ่นก่อนนี่
มึงเคยฟังเลยหายมึงเคยฟังเลย
อันนี้ก็เป็นกุ้มแม่ครัวของเฮาเนาะกกเพียกกเลือดพี่กะ
อยู่เฮิรนได้อยู่ต้นนึงเพราะว่า ถามลูกชายว่าห้ามไม่ได้หีบเก่าบ่ห้าม ไม่ได้ อุ้ย ต้นยางอยู่เฮิรนนี้ต้นนู้
แม่ครัวของเฮาก็มีแต่คนสวยๆเด้อจ้าพุ่นน่ะ สาวผู้ไทยสาวผู้ไทยมีแต่คนสวยๆงามๆเด้อ
สาวกระเริ่มนะคะ
อ่าสาวผู้ไทยแล้วก็มีสาวกระเลิงเนาะโฮมโตเดียวมื้อนี้ มาเด้อจ้าพี่น้องมาซอยจุนำกันเด้อมื้อนี้
หมดเดียว นายไม่ได้
ได้หกกิโลเนาะ
คือหมดไปได้
ลง
อ่าอย่าอย่าเอ็ดเห็นไฟเด้อ
บ่บ่ได้เห็น
กระดูกนี่ตั้งห้า
เนื้องามงามเลยซอยจุแซ่บแซ่บพ่อยพ่อย
ห้าโลหกโลแล้วก็
เอาละเอา
กระดูกไม่ต้อง
เขาผู้พิธามหา
เขาไม่เอาบอกกระดูกกระเดวมันขาวแต่เนื้อเนาะ
สามโลได้เท่าไหร่
ไว้มันก็ เบิ่งบ่
มาซื้อเองเอ้า
ปาดโอ้เครื่องในเครื่องในได้ไปซื้อได้นี่
โทษเนื้อห้ากิโลยังไม่ทันได้ใส่เครื่องใน ถ้าใส่เครื่องในก็ประมาณหกกิโลพี่น้องเอ้ยโอ้ยพอซื้อ
แต่ไอ้หนูว่าอันนี้เธอเอากระดูกกระเดียวไว้เด้อ
ด้วยความจำ เราหมดเลย ช้าจังเนาะ
ย่างเขาไหมแล้วบอนี่นะดำเลยนี่
นะยังไหม
คือจะห้ามมาย่างเจียวย่างเจ๊เขาเห็น
นะ
เออเจ๊ฝนมะนาวมาแล้วเฮ้ยผู้
ว่า คนไทยพวก
ครบอยู่ครบอยู่
โอ้เพิ่นเอามาเนาะ
เออ
เพิ่นเอามาเลยมะนาว
เฮ็ดน้อยพูดนะใครอยู่
โอ้โห
เออ
อืม
ค่อยเนี่ย
ตอนใหญ่ตอนใหญ่ ใหญ่ได้
เอาแล้วจ้าจ้า
เจ้าเจ้าว่านี่นะ
มะนาว
พ่อไปซื้ออันเอสอันนั้นแน่เอสน้ำยา
เอาละแม่เราบ่ได้เว้าหยังเอาเลย เอารถแล้วเอามาแจกนะ
มาถุงปุ๋ยหนึ่งผู้
ป้า บางน้ำตัวน้องหากับปันกับปันนี่
เอสน้ำยาถูพื้น
เอาเอาเอาพอจะได้ละเอา
มะนาวเอ้ยที่พาป้าเอ้ยฟื้นมากินเหล้าน่ะ
แต่สร้างเขาจะตีกลับ
บ่หกโล ผู้เฒ่าตะวมบ่
ฮอตหกกิโลเนาะ
สาวคนนี้ละ เข้าใจ เอาอีก
ไปเลี้ยงมันเบิ่งก่อน
น่ารักไหม
บ่มีบ่มี
งามอยู่เลย โอ้งามบ่นี่นะ คนโอบเนาะ จะมาคุณโอบบ่ เออมักอัน อันนี้แกพ่อใหญ่ คนโอบจะไม่นะเอาชอบอะไรนี่จ้อยดูข้างมัน
กระดูกกระเดวมันก็ เอาเสื้อตะหะบ่ถุงตะหะบ่
แล้วมักบ่
อย่างเนี้ยก็จะไม่ว่า
ใส่มีไปหนังมี
ว่าไป
เรื่องการบรรลุไม่พูด
ให้มันไปตาม ให้มันไปตามความคิดมันลด
ว่าการเขาเขาบรรลุเขามีวออะไรลุงไอ้มีวอเขามีวออันไอ้เว้ย
เออโอ้ยว่าได้ว่า ถ้าคอยนี่เนาะ ว่าออกมานี่ถือใจคนเบิดทั้งโลกนี่เขาได้เป็นใหญ่นะ มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆไปนะได้กันเว้านี่
หาเหยื่อ
เนื้องามงามพี่น้อง
เออยำถือใจ
เฮ้ย
โอ้ยได้หลาย
คน
ถ้าคือเราพูด
ขนาดหกกิโล
ออกไปปุ๊บเราซื้อคืนไม่ได้ได้คำพูด
เอ อ
มีใจคนซื้อไม่ได้เลย คือเราขึ้นศาลเก็บ
เจ้านี่ ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านนี่เนาะ
บ้านเป็นหมู่ข่อย
พ่อยังบ่ถึงใจคนนะจะได้เป็น
ป่าป้า ไม่ใครเขาจะกล้าให้เราบ่ล่ะ
อ่า
ซื้อใจคนแค่นิดเดียวแต่ว่า
ใจมัน
แล้วก็เลยเจ้าเลยทำงานในเพื่อ
ก็เจ็บ
เนาะเออได้สองก็ยังมันบอก
สังคมเจ้านะ
เป็นพูดพูดละพันเอาเสื้อถุงเลยเป็นถุงเป็นถุงเลย
คือ เราที่พูดใจเขานิดเดียว
เฮา
คร
ขยาย
อ้าวล้้มล้มล้มถุงละพันละ
น่ะ รับผิดชอบแค่ยี่สิบสามสิบคนต่อห้อง
เจ้าเราไป ใจละ
โรงเรียน
เออเงินเงินเดือนสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น
โอ้ใจ ใจหมู่เลย
ผู้ใหญ่
ให้เรา
ร้อยแปดสิบ
บ้านเนี่ยบาทนี่
ทั้งหมู่บ้าน
เออเบิดทั้งเบิด
ทั้งเด็กน้อยทั้งทั้งผู้ใหญ่ทั้ง
กูดูกระเดวมันก็เอาไว้ต้ม
เออเจ้าดูแล
ทุกอย่าง
น่ารักอีกอะไรจะเว้า
หลาย ถือว่าเจ้ามีความสามารถสูงอยู่
สายตาจะเบิ่ง สู้ไม่ยาล่ะ
เราจะพูดคำเพื่อไม่ได้
เออว่าว่าได้
ถ้าเขาพูดนิดเดียวลดออกไปปุ๊บ
บัดที่นี่
ขยายได้
เงินเจ้าก็ไม่ได้เหลือหลายเด้
ก็จะโต
ไม่ได้เบอร์
งานสังคมนี่มีเยอะ
ไม่ได้
กำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งอย่างเนี่ยไปหาเจ้าเดี๋ยวไปหาเจ้า
ผม
ไปหาเจ้าเจ้าเลี้ยง